ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ RevForge พื้นที่สำหรับคนรักรถที่เราจะพาคุณไปพบกับอัปเดตล่าสุด รีวิวและการเจาะลึกเกี่ยวกับยานยนต์ที่น่าตื่นเต้นที่สุดในโลกอนาคต หากคุณเป็นคนที่หลงใหลในรถยนต์ เอส ยู วี รถกระบะและทุกสิ่งที่เคลื่อนไหวด้วยสไตล์และพลัง คุณมาถูกที่แล้ววันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับหนึ่งใน เอส ยู วี ที่ถูกจับตามองมากที่สุดในตลาด รถที่ชื่อเสียงหมายถึงความทนทาน ความแข็งแกร่งและความหรูหราในคลาสของมันเรากำลังจะเจาะลึกไปที่ Toyota Fortuner รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รถที่ถูกออกแบบมาเพื่อยกระดับมาตรฐานใหม่ทั้งด้านสมรรถนะ เทคโนโลยีและดีไซน์ Fortuner เป็นชื่อที่อยู่ในใจผู้ใช้เสมอ โดยเฉพาะในเอเชียตะวันออกกลางแอฟริกาและตลาดที่นิยมรถ เอส ยู วี ทั่วโลก ด้วยความสามารถในการลุยทุกสภาพถนน ระบบขับเคลื่อนที่แข็งแรงและบุคลิกบนถนนที่สง่างาม Fortuner จึงสร้างฐานแฟนคลับที่เหนียวแน่นมาตลอดหลายปีที่ผ่านมา แต่ในยุคที่อุตสาหกรรมยานยนต์กำลังเปลี่ยนผ่านไปสู่พลังงานไฟฟ้า เทคโนโลยีล้ำสมัยและความสะดวกสบายที่เหนือกว่าโตโยต้ารู้ดีว่าพวกเขาต้องยกระดับ Fortuner ไปสู่ยุคใหม่โดยยังคงรักษาตัวตนที่ทำให้รถรุ่นนี้เป็นที่ไว้วางใจมาโดยตลอด และ Fortuner สองพันยี่สิบหก ก็คือคำตอบ เมื่อคุณมองเห็น Fortuner ใหม่ครั้งแรกดีไซน์ภายนอกดึงดูดสายตาทันทีมันดูบึกบึนดุดันแต่ก็ล้ำสมัยไปพร้อมกันกระจังหน้าได้รับการออกแบบใหม่ให้กว้างขึ้นพร้อมเอกลักษณ์ล่าสุดของโตโยต้าไฟหน้าเลดทรงเฉียบที่ทอดยาวไปถึงซุ้มล้อ และกันชนหน้าที่ดูแข็งแกร่งบ่งบอกถึงความมั่นใจไฟวิ่งกลางวันเพิ่มความพรีเมียม ฝากระโปรงหน้าสันนูนเพิ่มความสปอร์ต ด้านข้างมีเส้นสายที่ปราดเปรียวขึ้น พร้อมซุ้มล้อขนาดใหญ่และล้ออัลลอย ยี่สิบ นิ้วที่ผสมผสานทั้งความสวยงามและความแข็งแรง ส่วนท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดดีไซน์เพรียวเชื่อมด้วยเส้นโครเมียมและสปอยเลอร์สปอร์ต ทำให้รถดูทั้งลุยและหรูในเวลาเดียวกันโตโยต้าต้องการชัดเจนว่ารถคันนี้เหมาะทั้งสำหรับการขับในเมืองและการผจญภัยบนเส้นทางวิบาก เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารคุณจะพบกับบรรยากาศที่หรูหราและพรีเมียมกว่าที่เคย วัสดุภายในถูกปรับปรุงใหม่ใช้วัสดุนุ่มหุ้มหนังแท้และการตกแต่งที่มีคุณภาพสูง แผงหน้าปัดและแผงประตูดูลงตัวจุดเด่นอยู่ที่หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ สิบสี่ นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมบริการ Connected ล่าสุดของ Toyota มาตรวัดดิจิทัลสามารถปรับแต่งได้เต็มรูปแบบ แสดงข้อมูลการขับขี่แบบเรียลไทม์ ไม่ว่าจะเป็นโหมดการขับขี่อัตราสิ้นเปลืองหรือการนำทาง การจัดวางที่นั่งยังคงยืดหยุ่นมีทั้งแบบ เจ็ด ที่นั่งและ ห้า ที่นั่งขึ้นอยู่กับตลาดเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้ามีระบบระบายอากาศและรองรับสรีระได้ดียิ่งขึ้น เบาะหลังเอนได้และกว้างขวางขึ้น ภายในยังเพิ่มความสะดวกสบายด้วยหลังคากระจกพาโนรามา ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยกโซนไฟ Ambient Light และเครื่องเสียง เจ บี แอล คุณภาพสูงที่ช่วยเติมเต็มบรรยากาศในการเดินทางโตโยต้ารับฟังเสียงลูกค้าและทำให้ Fortuner กลายเป็น เอส ยู วี ที่ทั้งแข็งแกร่งและเป็นมิตรต่อครอบครัว หัวใจสำคัญของ Fortuner ใหม่คือขุมพลังใต้ฝากระโปรง Toyota เดินหน้าสู่ยุคไฮบริดเต็มตัวโดยมีทั้งเครื่องยนต์ดีเซลรุ่นใหม่และรุ่นไฮบริด เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดแปด ลิตรเทอร์โบให้กำลังประมาณ สองร้อยสิบ แรงม้า พร้อมแรงบิดที่เหมาะสำหรับการลากจูงและการลุย ส่วนรุ่นไฮบริดเป็นจุดเด่นใช้เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สองจุดสี่ ลิตรผสานกับระบบไฮบริดของ Toyota ให้กำลังสูงสุดราว สองร้อยห้าสิบ แรงม้า แต่ใช้น้ำมันน้อยลงและปล่อยมลพิษต่ำลงอย่างเห็นได้ชัด รุ่นไฮบริดไม่ได้เด่นแค่เรื่องความประหยัด แต่ยังมอบอัตราเร่งที่นุ่มนวลแรงบิดทันใจจากมอเตอร์ไฟฟ้า และการขับที่เงียบกว่าในเมืองสำหรับคนรักการลุยโตโยต้ายังคงรักษาสมรรถนะออฟโรดด้วยโครงสร้าง body on frame ที่แข็งแรงระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อพร้อมเกียร์โหมดต่ำ และโหมดการขับขี่หลายรูปแบบที่ปรับกำลังและการยึดเกาะให้เหมาะกับพื้นผิว ไม่ว่าจะเป็นทรายโคลนหรือหินระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางชัน ดิฟล็อกไฟฟ้าและความสูงใต้ท้องรถที่เพิ่มขึ้นทำให้มันยังคงเป็นสุดยอด เอส ยู วี สายลุย ด้านความปลอดภัย Fortuner ใหม่จัดเต็มด้วย Toyota Safety Sense ที่มาพร้อมในทุกรุ่นย่อยเช่นระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันระบบเตือนออกนอกเลนพร้อมช่วยประคองพวงมาลัย